นี่ก็ใกล้ สองทุ่ม ก็ทำความเพียรมา ก็ พอสมควร ก็แต่ละวันที่เรา สั่งสมบารมีหรืออบรมอินทรีย์ ก็เพื่อให้มีสติระลึกได้มากขึ้น มีสัมปชัญญะ รู้สึกตัว มากขึ้น มีความตื่นรู้ ในธรรมมากขึ้น และสามารถกำหนด ภายในจิตเราให้มั่นคง ที่ไม่ไป หวั่นไหวต่อสิ่งมากระทบ กระทั่ง ในเรื่องของโลกธรรม นั่นก็ต้องสำรวมอินทรีย์ระวัง ตาเมื่อเห็นรูป ถ้ามีความยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจก็ การปรุงแต่งก็จะเกิดขึ้นอีก ไปทางยินดีก็มีกิเลสเข้าไปไปทางยินร้ายก็เกิด สิ่ง ที่ไม่ดีขึ้นมา ก็มีแต่เรื่อง ถ้าเราควบคุมจิตไม่ได้ ชีวิตเรามันยังไม่จบลงง่ายหรอก มีอะไรก็เท่านั้นแหละ มันก็ไม่พ้นทุกข์แล้ว เพียงแต่เปลี่ยนสถานะ ว่าดูดีขึ้นเป็นรูปลักษณ์ ที่อยู่ที่กินที่ดื่มที่อาบ เสื้อผ้าอะไรก็อาจจะดู สังคมดูว่ามันเจริญ แต่ก็ยัง วุ่นวายอยู่ดี ก็ เราก็เห็นอยู่ยิ่งมีอำนาจก็ยิ่ง ศัตรูก็เยอะ มันเป็นเรื่องของ สิ่งยั่วยุพอสมควรเนาะ แต่คนก็ยัง ยังแย่งกันอยู่ อิจฉาตาร้อนกัน มัน ทำให้เกิด เรื่องราวมากมาย ก็เพราะว่าจิตเรานั่นแหละที่ ไม่ยอมละยอมวางกันเราก็พยายาม หาความสำเร็จข้างนอกกันเยอะ ดูเหมือนมันจะใช่ แต่พอเข้าไปจริงๆมันไม่ใช่ความดับทุกข์ ไม่ใช่ มันไม่ใช่คือความพอพอเข้าไปแล้ว มันเป็นความไม่พอ มันก็เลย ทุกคนก็ไม่ไว้ใจกัน เพราะมอง เป็นเรื่องของผลประโยชน์ ไม่ได้มองเป็นเรื่องของ คุณธรรม มันเป็นวงจรอยู่แล้วในสิ่งนั้นไม่ว่าใครที่เข้าไปตรงนั้นก็จะ เป็นเช่นนั้นหมดเลย อาตมาก็เหมือนกันถ้าเดินทางนั้นก็เป็นอย่างนั้น ก็รู้แล้ว รู้แล้วก็เลยไม่ ไม่น้อมไปแล้ว น้อมมาสู่ ความดับไม่ใช่ความเกิด ก็ มีได้มีเสียคนละอย่าง คนที่ ต้องการความเกิดก็ได้ ของสมมุติโลก เป็นความสำเร็จ แต่ผู้ที่ หวังความดับ ความสิ้นออกจาก กิเลสมาร เป็นความสำเร็จ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า ใครตั้งแบบไหน ในจิตนี้ ยังหวังพบ ต่อไปไหม ทั้งสุคติและก็ทุคติ หรือต้องการยุติ ในความเกิด และความตาย ก็ยังตอบไม่ได้นะถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่ แม้แต่พุทธะก็ยังพยากรณ์ไม่ได้เพราะว่าคติมันไม่ ไม่แน่นอน ชั่วก็ได้ดีก็ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะยังมีความเห็น ผิดอยู่ โดยเข้าใจว่า นั่นคือความสุข มันคนเสพยาก็ยังเข้าใจว่ายาเป็นความสุข คนกินเหล้าก็เข้าใจเหล้าเป็นความสุข คนไปข่มขืนคนก็บอกนั่นเป็นความสุข คนไปฆ่าคนก็บอกนั่นคือความสุขเป็นการได้ระบายความแค้นไม่งั้นไม่หายแค้น คนไปแย่งชิงทรัพย์สินคนอื่นคิดว่าได้มาก็เป็นความสุข ที่แท้ มีโทษ มีเวร มีภัย นี่ไง มันไม่จบไง มันไม่จบ เลยต้องยิงกัน ให้เขาตายแล้วนึกว่าจบ เดี๋ยวคุณก็ยิงคนอื่นต่อหรือคนอื่นก็มายิงคุณอยู่ดี ใช่ไหมนักฆ่านักล่าก็ลงเอยที่ไม่ถูกฆ่าก็ถูกไล่ล่าในสุดท้ายมันก็กลับมาอีก เรียกกงเกวียนกงกรรมกงกรรมกงเกวียน อาตมาไม่ไปทางนั้นแล้ว เพราะชีวิตมันเพียงพอ กับความต้องการเราเราไม่ยินดีกับการ การดิ้นรนเพื่อทุกข์นะ ไม่เอาแล้ว แต่ยังทำความเพียรอยู่ ความเพียรอยู่วันนี้ก็ได้บอกว่าตีสามแล้วก็เริ่มทำวัดกันนะเลิกหกโมงเช้ากัน บิณฑบาตอาจจะเลื่อนเป็นหกโมงสี่สิบห้า เพื่อได้มีเวลา ล้างหน้าล้างตากัน เตรียมบาตรเตรียมอะไร ถูความสะอาดเช็ด ถูพื้น ลงทานศาลา ก็จะดูภาคเย็นนะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ ก็จะเริ่มสี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม ก็ลองดูก่อน ถ้าทำได้มันก็ดีเพราะว่า มันเป็นการบ่มอินทรีย์ให้มีเวลา มากๆก็จะได้เห็นว่าความอดทนของเรา ได้เห็นตัวทุกข์ด้วย ปฏิบัติถ้าไม่เห็นทุกข์นะ เราไม่ขยาดนะ ต้องเห็นทุกข์จริงๆ จนไม่เห็นสาระ ในสิ่งที่เราเคยหลงอีกต่อไป ต้องภาวนาให้ถึงจุด เกิดความเบื่อหน่าย และคลายออกมาจากความกำหนัด เป็นวิราคะ และสามารถละโลภโกรธหลงได้เออตรงนั้นถึงจะ ค่อยผ่อน ค่อยผ่อน ลงมาหน่อยหนึ่งถ้าอินทรีย์เราแก่กล้าแล้วนะ ก็ใช้สติจิตธรรมปัญญาเป็นผู้ ขัดเกลาชำระ นะส่วนขันติก็อาจจะลดลงบ้าง ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องมีอยู่ขันติวิริยะก็ยัง ยังเป็นทุนอยู่ แต่ว่าถ้าทำได้ก็อยากให้ มุ่งมั่นไปก่อน อย่าไปกลัว อย่าไปคิดว่าแค่นี้คือปัญหา ปัญหาคือนรกมากกว่าไม่ใช่ปัญหาคือการบำเพ็ญ ใครที่รักสบาย ไม่อดทนต่อความเพียร ก็ ก็หาเหตุไปเรื่อย อาตมาไม่เอาใช้หัวใจทำให้สุดหัวใจ ส่วนร่างกายเนี่ยเราก็จะรู้เองว่ามันสู้ได้แค่ไหนแต่เราต้องเต็มที่ก่อน อย่าเพิ่งบอกไม่ไหว อย่าเพิ่งบอก นรกทุกวันนี้ นี่เรากำลังปิดอบายภูมิปิดได้หรือยัง ถ้ายังปิดไม่ได้ ถ้าแค่นี้ไม่ไหวและนรกเราก็ไม่ไหวอยู่แล้ว อ้าว งั้นโอกาสมี ก็ต้องรีบ ปิดนรก ปฏิบัติให้ได้โสดาบันให้ได้ก่อน ละความยึดมั่นว่าเที่ยงทั้งหลายในตัวในตนสักยทิฏฐิ หมดความสงสัยไม่ในบุญในบาปในกรรมดีกรรมชั่วในการตรัสรู้ของพุทธะว่ามีมรรคมีผลจริง เราเลื่อมใสศรัทธา เต็มเปี่ยมหรือยัง มั่นคงหรือยัง แล้วก็ศีลของเรา ยังวิบัติอยู่ไหมเรายังทุศีลอยู่ไหมเรายังทำชั่วอยู่ไหม เรายังเป็นคนเลวอยู่ไหม ไม่ต้องให้ใครมาบอก ให้จิตเรานั่นแหละ เรากราบตัวเองได้ไหมแต่มาก็ถามพระ ท่านกราบตัวเองได้หรือยังที่บวชมา ถ้าตัวเองยังกราบตัวเองไม่ได้ แล้วคนอื่นที่กราบเราล่ะ เขาไม่ได้กราบพระเหรอ เขากราบใครอ่ะกราบผ้าเหลืองเหรอ เฮ้ย บวชมาเป็นโมฆะชนโมฆะบุรุษไม่ได้ นี่ไงถึงบอกต้องต้องเพียรก่อน ปฏิบัติก่อน ทำให้เต็มที่ก่อน พอจิตเราได้ทีนี้เออก็สบายแล้ว ต่อไปเราเพียรทางจิตได้ไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้ มันต้องใช้ขันติวิริยะสมาธิปัญญา หลอมจิตนี้ให้เชื่อฟังพระสัทธรรมอย่างมีสติ อย่าเชื่อกิเลส ให้เห็นว่ากำลังของเรามาฝ่ายมรรคผลจริงๆแล้ว มันจะ ปิดกั้นสิ่งนั้นทันทีอันนี้ของเรายังไม่ปิดกั้นเราก็รู้อยู่ และอย่างนี้ เราทนไม่ได้ กับความเจ็บความปวดความเหน็บความชาความร้อน ในโลกมนุษย์เนี่ยนะ มันเข้าใจผิดเลย ผิดเลย ไม่มีใครหรอกตายกับการภาวนามีแต่กิเลสตาย แต่ดูเหมือนจะตายเพราะมันเพลียหมดจริงๆนะจิตมีกำลังเท่าไหร่นะ มันจะเห็นชัดหมดเลย ร่างกายเนี่ยมันอ่อนลงก็ แต่จิตมัน แข็งปึ๊กกำลังอินทรีย์พลังพละ แต่ถ้าเราแข็งแรงกายแต่ใจเราอ่อน มันก็อยากจะได้ทางกายอย่างเดียว ไม่ ของเราเสริมให้มากคือจิตให้มั่น แล้วก็ทางกายให้ลดลง เสริมกายให้ลดลงแต่เสริมจิตให้มากขึ้น นี่ เราก็จะปลอดภัยขึ้น อ้าว สมควร เวลาจะได้แผ่เมตตากัน พรุ่งนี้ก็ตีสามก็เริ่มโยโสสวดมนต์ แล้วก็สี่โมงเย็นก็เริ่มดูนะ ไม่เป็นไร ทำดูก่อน เพื่อจะได้เห็นโสดาบันมาก ไม่ใช่เห็นแต่คนหน้าดำนั่งอยู่นะ อิทังโนปุญญภาคัง
อิทังโนปุญญภาคัง
สัพพสัตตานังเทมะ
สัพพสัตตา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชื่อนามสกุลพระภิกษุสมชาติธรรมโชโตพระสุนทรธรรมภา ขอน้อมแผ่ผลบุญกุศล
ขอน้อมแผ่ผลบุญกุศล
ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วณวันนี้
ที่ได้บำเพ็ญมาแล้ว
ให้แด่บิดามารดา
ให้แด่บิดามารดา
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ละจากโลกนี้ไปแล้วก็ดี
ละจากโลกนี้ไปแล้วก็ดี
ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใด
ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใด
ด้วยผลบุญอานิสงส์นี้
ด้วยผลบุญอานิสงส์
จงแผ่ไปให้ไพศาล
จงแผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาอุปัชฌาย์ครูอาจารย์
บิดามารดาอุปัชฌาย์
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
ธาตุสี่ขันธ์ห้าที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่
ธาตุสี่ขันธ์ห้าที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่
ให้ได้รับผลบุญกุศล
ให้ได้รับผลบุญกุศล
ปราศจากโรคาภัยอันตรายทั้งปวง
ปราศจากโรคาภัยอันตราย
ด้วยบุญนี้ขอแผ่ให้
ด้วยบุญนี้ขอแผ่ให้
สัตว์น้อยใหญ่ที่ข้าพเจ้า
สัตว์น้อยใหญ่ที่ข้าพเจ้า
ได้กินเลือดเนื้อของท่านทั้งหลาย
ได้กินเลือดเนื้อของท่านทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์
ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่อดีตปัจจุบัน
ได้รับผลบุญกุศล
ได้รับผลบุญกุศล
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นทุกข์
ขอให้พ้น
ถ้าท่านถึงสุข
ถ้าท่านถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ไม่มีเวรไม่มีภัยแก่ข้าพเจ้า
ไม่มีเวรไม่มีภัยแก่ข้าพเจ้า
ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนร่างกายของข้าพเจ้า
ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนร่างกายของข้าพเจ้า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ